สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้อยู่กับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมมีหน่วยจัดประสบการณ์นะคะ หน่วยเรื่องต้นไม้คืนป่าค่ะ วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ มีชื่อว่าต้นไม้ที่รักนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าในกิจกรรมนี้นะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ชิ้นที่1นะคะ เป็นใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ชิ้นที่2นะคะเป็นสีไม้ค่ะ ชิ้นที่3เป็นดินสอนะคะ และชิ้นที่4ค่ะ สุดท้ายเลย คือใบไม้นะคะอุปกรณ์ครบแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำสีไม้ค่ะ มาระบายที่ต้นไม้นะคะ ระบายให้สวยงามเลย และหลังจากนั้นค่ะนำดินสอสีไม้ของเรานะคะ ไประบายที่ผล ที่ดอกนะคะ แล้วก็มาเติมรากให้ต้นไม้ของเราด้วยนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนำดินสอนะคะ มาเขียนตามรอยปะค่ะ เขียนตามรอยปะส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลงานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆนำใบไม้นะคะ ที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านของเด็กๆใบอะไรก็ได้นะคะนำมาวางลงค่ะ วางเป็นใบไม้นะคะ เป็นต้นไม้ ให้สวยงามค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ อย่าลืมบันทึกรูปภาพ บันทึกวิดีโอนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามายังไลน์ห้องเราด้วยนะครูอ้อมรอชมผลงานต้นไม้ที่รักของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต้นไม้ที่รักของเราขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่กิจกรรมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ